ค้างครับค้างค้างมากไงมีแค่5ตอนวะเนี่ยกำลังสนุกเลยโอ้โหไม่ทำให้มันจบๆไปนะฮะนี่คือความรู้สึกหลังดูจากลูแปงจอมโจรลูแปง part แรกนะฮะใครรู้สึกค้างมารวมกันตรงนี้ สวัสดีเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะฮะชาวคอซีรีส์ Netflix นะฮะสำหรับการรีวิวคุยหลังดูเรื่องนี้ก็บอกกันตามตรงก่อนนะฮะหากจะพูดถึงจอมโจรลูแปงแบบเผินๆเนี่ยเอาแบบผมนะที่ไม่ใช่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยผมมักจะนึกถึงหน้าของไอ้ลูแปงที่ 3 ตัวละครจากการ์ตูนสุดฮิตทางญี่ปุ่นก่อนเสมอเลยนะเพราะว่าผมเนี่ย ไม่เคยได้อ่านนวนิยายต้นฉบับที่เขียนโดย มอริส เลอบองนักเขียนชาวฝรั่งเศสเลยนะครับเคยดูผ่านๆตาก็คือไอ้ลูแปงที่ 3 นี่แหละใครเป็นเหมือนกันบ้างเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเป็นเหมือนผมนะแรกๆเนี่ยผมเคยอ่านข่าวอยู่เหมือนกันนะฮะมีดราม่านะชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่ชอบกับ casting นักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้นะครับด้วยความที่ไปเอานักแสดงพระเอกอย่างโอมาซีที่เป็นนักแสดงผิวสีหรือว่านักแสดงผิวดำมาแสดงเนี่ยโอ้โหแฟนๆลูแปงของฝรั่งเศสเนี่ยต่อต้านแล้วก็ไม่ชอบเลยนะทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าเขารับบทอะไรในซีรีส์เรื่องนี้นะซึ่งผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวหลังจากนั้นเลยแล้วก็มาดูเรื่องนี้ทีเดียวเลยตัวอย่างก็ไม่ได้ดูนะผมก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยอาแซนลูแปงสุภาพบุรุษ จอมโจรเนี่ยจะเป็นนักแสดงผิวดำได้เหรออะไรอย่างนี้นะก็ยังคิดอยู่อันนี้เอาไว้พูดกันตอนประเด็นนักแสดงแล้วกันครับแต่พอ Netflix ออกมาแบบนี้แล้วเป็นซีรีส์จากทางฝรั่งเศสด้วยเนี่ยก็น่าสนใจนะผมไม่เคยได้ดูซีรีส์ฝรั่งเศสมาก่อนเลยอะ น่าสนใจว่า จะเป็นยังไงนะติดอันดับมาแบบนี้ยังไงก็ต้องดูครับ1ใน 10เนี่ยแสดงว่า production ไม่ธรรมดาแน่ ทีนี้ดูจบรู้สึกยังไงเลยครับสำหรับผมเนี่ยเฮ้ยผมว่าเฟี้ยวฟ้าวดีนะ ถ้านับในแนวนี้ที่เคยดูเนี่ยผมว่าบทเนี่ยเฮ้ยบันเทิงเลยแหละครับทำค่อนข้างสนุกเลย5ตอนนี่แป๊บๆจบนะฮะคือแบบ10ตอนเนี่ยถ้าเรื่องลื่นๆเนี่ยดูคืนเดียวก็จบแล้วนี่5ตอนนี่โอ้โหมันทำไมสั้นเหลือเกินและที่บอกไปเนี่ยว่า production น่าจะดีเนี่ยพอดูจริงๆเนี่ยเฮ้ยดีว่ะงานสร้างนี่ดูลงทุนดีนะฮะมีฉากถ่ายทำเยอะแยะมากนะใน5ตอนที่ได้ดูคือเปิดมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยตื่นเต้นแล้วนะฮะเป็นซีรีส์ฟอร์มจาก Netflix เลยอะซีรีส์ฟอร์มส่วนใหญ่เราจะได้ดูจากทางฝั่งอเมริกาไม่ก็ญี่ปุ่นไม่ก็ทางเกาหลีใต้ มี Money Heist ทางสเปนใช่ไหมนี่ฝรั่งเศสมันก็ดูแปลกดีแล้วก็ถ้าให้เทียบกับ Money Heist นะแนววางแผนแนวตัวละครฉลาดเนี่ยมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายในเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เฮ้ยว้าวกว่าด้วยนะเนียนดีอะอาจจะมีแบบแรกๆเนี่ยเฮ้ยทำไมมันง่ายจังทำไมมันมี plot hole จังอะไรอย่างเงี้ยแต่พอบทมาเฉลยเนี่ยโอ้โหเราจะรู้สึกว่าแม่งตลบความคิดของเราได้เฉยเลยอะตรงเนี้ยที่มันรู้สึกว่าหลอกคนดูได้ดีมากนะฮะ เรื่องราวเขาเฉลยแบบไอเดียของพระเอกได้แบบแนบเนียนจริงๆครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะที่ผมรู้สึกอคติเลยเฮ้ยตอนแรกพระเอกอะทำงานพิพิธภัณฑ์เนี่ยไปประมูลสร้อยใช่ไหมทำไมไม่มีคนในงานประมูลที่น่าจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์จำหน้าพระเอกได้บ้างวะอ๋อตัวบทก็มาเฉลยว่าพระเอกเนี่ยเข้าไปทำงานพิพิธภัณฑ์ได้ไม่กี่วันนะฮะก็เลยไม่มีใครรู้จักอีกฉากหนึ่งก็คือพระเอกทำไมมันรวยจังวะมีอุปกรณ์ไฮเทคเยอะจังเอาเงินจากไหนมาอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยตอนหลังก็จะมาเฉลยว่าอ๋อพระเอกมันชอบขโมยของอยู่แล้วขโมยของคนรวยแล้วคงเอาไปขายตลาดมืดได้เงินมาซื้ออุปกรณ์นะก็เฉลยได้ดีทุกจุดนะแทบจะไม่มีจุดไหนที่รู้สึกว่ามันแบบรู้สึกตะขิดตะขวงใจอะแถมที่รู้สึกดีมากๆเนี่ยผมรู้สึกว่าในซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีตัวละครงี่เง่าเว้ยมันทำให้รู้สึกว่าความจริงจังดูแล้วรู้สึกถูกใจน่าจะถูกใจคนที่ชอบหนังซีเรียสไม่ชอบหนังแบบไอ้หาตัวละครมันงัวงี่เง่ากันจนน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ตอบโจทย์ดีนะแล้ววิธีการเล่าเรื่องเนี่ยเป็นการสลับไทม์ไลน์ปัจจุบันกับอดีตไปมาไปมาการเล่าเรื่องแบบนี้เป็นสไตล์ของซีรีส์อยู่แล้วค่อยๆหยอดให้เราเข้าใจปมปัญหากับตัวเขาตัวพระเอกเนี่ยพ่อเสียติดคุกเพราะอะไร แล้วก็ต้องค่อยๆแกะรอยตามคนร้ายที่แท้จริงว่าเป็นใครอะไรเงี้ยตามแก้แค้นคือมันไม่ได้แบบเล่าแบบตุ้มเดียวแล้วเรารู้เรื่องเลยว่าเฮ้ยพระเอกจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันค่อยๆให้เรารู้เรื่องไปกับเขาอะนะมันฉลาดมากเลย5ตอนก็เลยดูแบบเพลินมาก แล้วก็มีเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับนางเอกหรือว่าชู้ที่เป็นลูกตัวโกงอะไรเงี้ยโอ้โหมันมีอะไรมาผสมผสานแบบร้อยเรียงกันแบบสนุกอะในเรื่องเนี่ยตัวละครอย่างโอมาซีครับอ่านแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ไป search Google เขาบอกว่าชื่อนี้ที่เป็นนักแสดงผิวดำเนี่ยที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก่อนจะฉายเนี่ยตรงนี้ขอพูดหน่อยแล้วกันนะครับเอาจริงๆบอกตรงนี้ก่อนเลยนะก่อนดูผมไม่ได้ดูเรื่องย่อไม่ได้อ่านเรื่องย่อไม่ได้ดูตัวอย่างเนี่ยผมก็คิดเหมือนกันว่าอ๋อยแกจะมาแสดงเป็นลูแปงได้ยังไงใช่ไหมภาพลักษณ์ไม่น่าจะใช่อ่ะแต่พอดูจริงๆเนี่ยอ๋อพี่แกไม่ได้แสดงเป็นลูแปง พี่แกแสดงเป็นคนคนใหม่เลย อาซันที่แบบแค่อ่านหนังสือนิยายลูแปงที่ได้รับของขวัญจากพ่อแล้วใช้แรงบันดาลใจจากหนังสือลูแปงนี่แหละมาใช้ในการปล้นเอาเล่ห์เหลี่ยมของลูแปงเนี่ยมาใช้ในการปลอมตัวในการหนีในการสับขาตำรวจปะโถเราก็คิดว่าไอ้ซีรีส์เรื่องนี้จอมโจรลูแปงเนี่ยเขาจะนำมาแบบตีความมานำเสนอในรูปแบบใหม่ในรูปแบบยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะเอาชื่อลูแปงมาหลอกขาย <laughs> ให้คนเข้าใจผิดประเด็นไปนะถ้าคนเคยดูตัวอย่างอะไรแล้วก็คงจะรู้แต่ถ้าคนไม่ดูเนี่ยก็ไม่รู้ไงเข้าใจผิดกันไปเองนะครับถือว่าพอรู้แบบนี้ก็ได้นะไม่ได้แบบว่าผิดแปลกอะไรนะเพราะเขาไม่ได้แสดงเป็นลูแปงแต่ถ้าถามว่าถูกใจ casting ไหมผมรู้สึกว่ายังกึ่งๆไม่ค่อยชอบนะเป็นเรื่องแรกในรอบหลายปีที่ผมรู้สึกว่า casting มาไม่ค่อย work อะ ปกติผมจะไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องนักแสดงเลยนะถ้าใครติดตามผมมายาวๆเนี่ยทั้งซีรีส์ทั้งตัวหนังเนี่ยผมจะชอบแทบจะหมดอะแต่เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าโอมาซีที่เป็นพระเอกเนี่ยค่อนข้างลักษณะเหมือนพวกสายพลังอะเหมือนพวกแนวแบบพระเอกหนังบู๊อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนแบบพวกสายความคิดยังไงก็ไม่รู้อะคือในเรื่องอะบทแกฉลาดอะแต่ภาพลักษณ์ของแกเนี่ยมันไม่มีเสน่ห์ทางนั้นอะมีเสน่ห์ทางแบบร่างกายมากกว่านะพี่แกอย่างล่ำอะ มันก็เลยรู้สึกว่าน่าจะ casting นักแสดงที่แบบเป็นพระเอกที่ดูคล่องตัวกว่านี้ อันนี้ผมเป็นความเรื่องมากของผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าระหว่างดูไป5ตอนเนี่ยผมก็ไม่ได้ไม่ชอบเขาอะแต่รู้สึกว่าน่าจะ casting ได้ดีกว่านี้ ส่วนในเรื่องนักแสดงคนอื่นๆเนี่ยผมไม่มีปัญหาเลยนะผมชอบหมดปกติไม่เคยดูซีรีส์ฝรั่งเศสก็ผมว่านะนักแสดงคนอื่นที่ casting มาเนี่ย character อะไรต่างๆเนี่ยโอ้ยหน้าตาหรือว่าอะไรเงี้ยคือเหมือนนักแสดงฮอลลีวูดดีๆนี่แหละแค่บรรยากาศเราได้มาฟังเสียงฝรั่งเศสบ้างแค่นั้นเองครับก็ประมาณนี้แหละมั้งที่รู้สึกนะก็ในการรีวิวของผมเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับอีกอย่างหนึ่งข้อเสียเนาะในเรื่องความเนี้ยบบางจุดในการตัดสินใจของตัวละครเนี่ยก็ยังพอมีบ้างที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยตะหงิดตะหงิดหรือช่องโหว่อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะพวกการสืบสวนคดีเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจับตัวพระเอกยากจังทำไมมันยากเย็นปานนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าจะจับยากนะพูดง่ายเลยว่าในเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับผมว่าน่าจะจับพระเอกได้เร็วกว่านี้เพราะว่าเรื่องจริงเนี่ยน่าจะมีกล้องวงจรปิดนะในปารีสเนี่ยน่าจะมีแม่งทุกจุดน่าจะตามสืบกันได้ไม่ยากแต่นี่ตำรวจเนี่ยหลงเหลี่ยมพระเอกหาตัวพระเอกไม่ได้โอ้โหจุดที่พระเอกไปโผล่เนี่ยแทบจะไม่มีกล้องเลยอะพระเอกก็ไม่ได้แบบถึงกับหลบหนีแบบแนบเนียนอะไรมากมายนะครับอย่างตอนหลังเนี่ยมันมีคนที่เคยเจอพระเอกแล้วก็สเก็ตภาพออกมาใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องจริงมันน่าจะมีการสแกนหาหน้าในระบบของตำรวจนะข้อมูลประชาชนว่าใครหน้าตายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบ สืบได้ว่าเฮ้ยแกะมาว่าเหลือกี่คนอะไรอย่างเงี้ยอย่างมันนี่ไฮมีนะสแกนหน้าแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันเป็นคนเถื่อนนะไม่มีในระบบก็เลยหาไม่เจอแต่เรื่องนี้ไม่มีแบบนั้นนะฮะ กลายเป็นแบบยากไปสรุปเนี่ยผมว่าเป็นซีรีส์ที่ดูได้เพลินมากๆนะครับ5ตอนเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบนะการวางเรื่องราวปูมปมอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเหนือชั้นดีเหมือนกันนะฮะนานๆจะมีซีรีส์หรือหนังแนวๆเนี้ยช่วงหลังๆที่แบบดีๆแบบนี้หายากแล้วนะเรื่องนี้ผมว่าทำได้ดีมากเราก็ได้เปลี่ยนอารมณ์ไปดูแบบแนวฝรั่งเศสด้วยนะครับถ้าให้คะแนนเนี่ยผมน่าจะให้ไปประมาณ คิดว่าเท่าไหร่อ่ะผมให้ 7.5 เต็ม 10 ครับเพื่อนๆล่ะให้คะแนนเท่าไหร่จริงๆเนี่ยในใจอ่ะผมว่านะถ้ามันจบสมบูรณ์เนี่ยผมว่าน่าจะให้ประมาณ 8.5 นะสำหรับผมนะประมาณนี้นะผมก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันต้องทำ5ตอนแล้วเป็น2 part นะไม่ทำให้มันจบๆไปเลยดีๆนะคะแนนเนี่ยคงจะขึ้นมากกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนจบเนี่ยมันเหมือนกำลังเป็นไคลแม็กซ์ซะด้วยซ้ำอ่ะมันกำลังเข้มข้นเลยอ่ะแต่จบแบบนี้มันเหมือนตัดจบแล้วก็จบแบบลอยแพครับให้มารอดู part 2มันจะขาดตอนเอาอะดิ ถ้าจบแบบในตัว10ตอนไปเลยเนี่ยมันสวยแน่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่ามีปัญหาในเรื่องของโควิดยังถ่ายไม่เสร็จหรือเปล่านะอันเนี้ยไม่ได้ติดตามข่าวนะใครรู้ข่าวก็ลองมาเสริมมันเข้ามาทีนะ อาจจะยังถ่ายไม่เสร็จแล้วถึง deadline ต้องฉายหรือเปล่าก็เลยฉาย5ตอนก่อนแบ่งเป็น2 part อะไรอย่างเงี้ยแล้ว part 2เนี่ยจะอีกนานไหมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยถ้านานเกินไปมันก็จะแบบไม่ต่อเนื่องอย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็จะกลายเป็นเจินไปอ่ะนี่ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า5ตอนจบนะผมก็ว่าแล้วทำไมสถานการณ์มันยังดูแบบอึมครึมไม่น่าจะจบได้ภายใน5ตอนเหมือนกันนะผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวว่าแม่งมี2 part ด้วยตอนแรกอ่ะอ๋อพอมาจบแบบค้างๆเลยไปดูอ๋อมี2 part ฮัสซันจะแก้แค้นให้พ่อของเขาได้หรือไม่เขาจะช่วยลูกชายเขาได้ไหมต้องไปติดตามใน part 2นะครับตรงนี้ผมคิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าอีก5ตอนที่จะยืดมาเนี่ยมันจะยาวไปไหมนะมันเหมือนมันใกล้จบตอน2ตอนก็น่าจะจบสวยอะแต่อีก5ตอนมันจะยัดอะไรเข้ามานะน่าสนใจเนาะโอเคก่อนจะลาจากกันไปเนี่ยผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยที่ donate มาเป็นกำลังใจกันครับคลิปนี้นะครับมีคุณกวินนาถนพมาศ29 บาทครับและก็คุณกิติคมแพ้วสมบูรณ์10 บาทครับผมขอบคุณมากๆทั้ง2คนด้วยนะครับที่สนับสนุนเข้ามาครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย